ก็จะเป็นการ present นะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติการในครั้งนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามสวพเก้าหนึ่งของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ มีการแถลงข่าวหลายคดีด้วยกันนะคะ มีคดีที่ไปทลาย
เดี๋ยวขออนุญาตรอเสียงสักครู่นะครับ
โรงงานบรรจุแก๊สหุงต้มนะคะ ที่มีการปลอมขึ้นมานะ รวมถึงในเรื่องของการหลอกลวงด้วยนะคะ ทั้งหลอกให้รักแล้วก็หลอกอื่นๆด้วยนะคะ
ก็จะเป็นการตรวจค้นทั้งหมดสองจังหวัดนะครับ ก็มีขอนแก่นกับโคราชครับ
โดยวันนี้ทางด้านของท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
เป็นการตรวจยึดของกลางทั้งหมดสี่ล้านสองแสนบาทนะครับ
ก็เป็น เป็นประธานในการแถลงข่าวนะคะ
ครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาเริ่มการแถลงข่าวครับ
เดี๋ยวไปฟัง บรรยากาศการแถลงข่าวกันค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นการ ทำงานที่เป็นเป็นเรื่องใกล้ตัวพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เป็นเรื่องของถังแก๊สที่มีอยู่ตามบ้านของทุกคนนะครับ ก็จริงๆเริ่มต้นมาจากบริษัทปตท โอ อาร์ นะครับ ได้มาแจ้งกับตำรวจสอบสวนกลางว่ามีผู้ประกอบการเนี่ยหลายหลายที่นะครับ ได้มีการลักลอบ ใช้ถังแก๊สปลอมนะครับ หรือว่า ใช้มอกปลอมนะครับ มีการ ใช้ถังที่หมดอายุนะครับ ไปให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่ง ก็หารือกันครับว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับ มันเหมือนเป็นการเอา ระเบิดไปตั้งไว้ในบ้านนะครับ ถ้าไม่มีมาตรฐาน ถ้าไม่มีคุณภาพไม่ผ่านมอกต่างๆนะครับ มันจะทำให้ มีความอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราก็มองว่าเราไม่รอวัวหายแล้วล้อมคอกนะครับ เราก็คิดว่าจะต้องมีการ operation นะครับ เพื่อ เป็นการ ปรามนะครับ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ เพราะถ้าเราปล่อยให้เกิดอย่างนี้เนี่ย เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยน่าจะมี การเกิดเหตุ โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นนะครับ บ้านใครบ้านหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้เท่าที่เราทราบมีหลาย ๆ ที่ในหลายพื้นที่ในประเทศไทยใช้อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เลือกในจุดที่คิดว่า ใหญ่และเป็นที่ที่เข้าไปจับได้ยากนะครับ เราก็ได้ใช้กำลังของตำรวจสอบสวนกลางในหลาย ๆ กองบังคับการร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้รับข้อมูลมาจากทางบริษัทปตท พี ที ที โอ อาร์ นะครับ ที่จะเอาข้อมูลมาสืบสวนขยายผลนะครับ แล้วก็ไปทำการจับกุมนะครับ ในส่วนของรายละเอียดในการดำเนินการเนี่ยขออนุญาตมอบท่าน รองโสพลนะครับ เป็นผู้อธิบายครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับก็ตามที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับก็หลังจากที่ทางปตทแล้วก็ทาง ซี ไอ ดี เนี่ยได้ร่วมร่วมมือกันในการสืบสวนในเคสนี้นะครับก็ปรากฏว่า เราได้มีการสืบสวนเนี่ยพบว่ามีห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งนะครับที่มีสถานประกอบการอยู่ในพื้นที่สองจังหวัดก็คือจังหวัดนครราชสีมาและก็จังหวัดขอนแก่นนะครับเราก็ได้มีการขอหมายค้นนะครับจากศาลทรัพย์สินทางปัญญานะครับเพื่อไปดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปเนี่ยก็พบถังก๊าซปลอมทั้งที่หมดอายุแล้วก็มีการปลอมเครื่องหมายการค้าของปตทจำนวนมากนะครับรายละเอียดก็อยู่ในใบแถลงข่าวของพี่น้องสื่อมวลชนนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีเครื่องขึ้นรูปนะครับถังก๊าซนะครับคือเตรียมไว้สำหรับผลิตนะครับถังก๊าซที่ขึ้นมาโดยไม่มีมาตรฐานมอกอย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้ได้นำเรียนไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นจำนวนมากทั้งสองที่นะครับโดยผู้ประกอบการทั้งสองที่เนี่ยก็เป็นนิติบุคคลของห้างหุ้นส่วนจำกัดรายเดียวกันนะครับในส่วนนี้นอกจากที่เราตรวจพบถังก๊าซปลอมจำนวนมากแล้วเนี่ยซึ่งมีการ บรรจุก๊าซนะครับโดยใช้ถังนะครับทั้งถังที่หมดอายุของทาง เครื่องหมายการค้าของปตทนะครับแล้วก็ถังที่เป็นเป็นเจ้าของโดยทางปตทนะครับแต่ว่าจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยนะครับทั้งสองที่ทั้งนครราชสีมาและขอนแก่นเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้บรรจุก๊าซของปตทนะครับซึ่งเป็นความผิดนะครับในส่วนนี้ที่บรรจุก๊าซข้ามแบรนด์ในส่วนนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเรายังพบว่าถังก๊าซส่วนใหญ่นะครับเมื่อแม้ว่าจะบรรจุในถังของปตทเนี่ยน้ำหนักนะครับปริมาตรที่บรรจุเนี่ยไม่ตรงกับปริมาตรนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วจะขาดไปประมาณครึ่งกิโลนะครับในส่วนนี้ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งคือเนื้อของเนื้อก๊าซเนี่ยในส่วนนี้ก็ไม่ใช่ของปตทนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานของปตทหรือ ผู้ผลิตรายอื่นทั่วไปที่มีการ บรรจุไว้ด้านข้างของถังแก๊สนะครับในส่วนนี้ผมก็อยากจะให้ทาง โอ อาร์ นะครับหรือทางปตทเนี่ยได้นำเรียนในเรื่องของการตรวจสอบหรือว่าได้นำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในส่วนนี้ว่าผลิตภัณฑ์ปตทที่ได้มาตรฐานเนี่ยแล้วก็ความปลอดภัยโดยส่วนรวมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับในส่วนนี้ก็ ขอขออนุญาตให้ทางพี่ดิษทัศน์นะครับที่เป็นที่เป็นผู้แทนของทางปตทโดยตรงนะครับได้ได้ได้กรุณานำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนครับขอบคุณครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางรวมทั้งทีม ซี ไอ บี นะครับซึ่ง โอ อาร์ เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยนะครับปริมาณและคุณภาพของเนื้อแก๊สนะครับซึ่งต้องเรียนจริงว่า ทีม ซี ไอ บี ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ฉับพลันนะครับหลังจากที่เราได้มีการคุยพูดคุยกันแล้วก็ได้ นำมานำเสนอในเรื่องของปัญหาที่ที่ได้เกิดขึ้นนะครับต้องเรียนจริงว่าปัจจุบันนี้นะครับ โอ อาร์ เนี่ยเป็นผู้ ดำเนินธุรกิจนะครับภายใต้แบรนด์ของก๊าซหุงต้มปตทนะครับแล้วเราให้ความสำคัญในเรื่องของความสูงสุดนะครับความสำคัญสูงสุดในเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยนะครับแล้วก็ปริมาณแก๊สที่ประชาชนทุกท่านเนี่ยนำไปนำไปใช้งานนะครับที่อยู่ใน ไม่ว่าบ้านเรือนหรือว่าในเรื่องของร้านค้าต่างๆนะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือว่าจากเราที่เราเป็นผู้ประกอบการรวมทั้ง ในส่วนของนายกนะครับสมาคมของการบรรจุแก๊สของ ปตทเนี่ยแหละนะฮะให้ให้ข้อมูลนะครับรวมทั้งผู้ประกอบการมีความไม่ไม่ไม่สบายใจในเรื่องของปริมาณแก๊สของของกลุ่มปตทเนี่ยหรือว่าอันนี้อันอันที่แบรนด์ของปตทเนี่ยไม่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเราไม่หยุดนิ่งนะครับ ก็มาปรึกษานะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ คือต้องเรียนจริงว่าถังก๊าซปตททุกถังเนี่ยมีคุณภาพสูงสุดนะครับภายใต้มอกนะครับ แล้วเรามีโรงบรรจุนะครับ หรือว่าโรงซ่อมบำรุงเนี่ยห้าแห่งทั่วประเทศไทย เพราะเราต้องการที่จะส่งมอบแก๊สที่มีคุณภาพสูงสุดนะครับ ปริมาณที่เต็มถังนะครับ ให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ ต้องเรียนจริงว่าสิ่งที่เราเจอนะครับ จากการที่ได้รับ รายงานรวมทั้งได้รับการปฏิบัติการอย่างรวดเร็วของ ซี ไอ บี เนี่ยเห็นว่ามีการลงบรรจุที่ที่ไม่ไม่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็ผลิตถังขึ้นมานะครับผลิตถังขึ้นมานั่นหมายถึงว่าไม่ได้มีการควบคุมนะครับตาม มาตรฐานที่มีของมอกนะครับ รวมทั้งนำเอาถังของ ปตทเนี่ยไปบรรจุแอบบรรจุใน
เหนื่อยมาก
พื้นที่ของเขานะครับ ซึ่งไม่ได้รับการอนุญาตนะครับ รวมทั้งได้ นำเอาถังก๊าซปตทที่บรรจุไม่ไม่เต็มถังนะฮะเอาไปจำหน่ายนั้นแล้วก็เสนอราคาที่ถูกทำให้ประชาชนเข้าใจว่าราคาถังแก๊สปตทในบางแห่งเนี่ยทำไมราคาถูกกว่าราคามาตรฐานปตทอันนี้เป็นสิ่งที่เรายอมไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับ ต้องขอขอบคุณทางด้าน ซี ไอ บี ที่ได้ดำเนินการร่วมกับ โอ อาร์ แล้วก็ช่วยดูแลประชาชนณเวลานี้ครับ ขอบคุณมากครับ
เชิญผู้กำกับสองปคบช่วยอธิบายว่าดำเนินการไปค้นกี่จุดได้ของกลางอะไร
อ่าค่ะต่อไปก็จะเป็นการอธิบายนะคะในส่วนของ
ครับ สำหรับการดำเนินการนะครับ เราไปค้นทั้งหมด
ขั้นตอนนะคะของการไปจับกุมนะคะแล้วก็
สองจังหวัดนะครับทั้งหมดสามจุดนะครับ ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ดูว่าในส่วนของการยึดของกลางมาได้นั้นนะคะเป็น
ก็ได้รับ การประสานนะครับแจ้งความร้องผู้การโอ
ของกลางเนี่ยมีเท่าไหร่บ้างนะคะ
อาร์ แล้วก็มีการลงไปลงพื้นที่ไปสืบสวนนะครับแล้วก็ได้พบว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นนะครับ จึงได้ดำเนินการขอหมายค้นศาลตัดสินนะครับ เพื่อไปดำเนินการตรวจค้นนะครับ ก็ จากการตรวจค้นนะครับ ในส่วนในส่วนของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็พบโรงงานผลิตนะครับถังก๊าซปลอม แล้วก็มีการลักลอบบรรจุข้ามแดนครับ ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาก็มีการตรวจค้นนะครับ พบว่ามีการบรรจุข้ามแดนโดยไม่รับอนุญาตนะครับ ก็ดำเนินการ ยึดนะครับ ตรวจยึดแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ แล้วต่อไปก็จะได้แจ้งนะครับ ในส่วนของเจ้าของนะครับ มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปครับผม
ครับ พี่ๆสื่อมวลชนหากมีประเด็นคำถามขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับจริงๆเราเราโคกับทาง พี ที ที โอ อาร์ นะครับ ก็มีจริงๆมีเป้าอีก หลายสิบที่นะครับ ทั่วประเทศ แต่ก็เรามองที่ที่ที่ใหญ่ที่สุดก่อนแล้ว ใจจริงเนี่ยเราอยากจะ จับแล้วก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับทั้งในส่วนของผู้ประกอบการแล้วก็ในส่วนของผู้บริโภคเนี่ยว่า ไอ้สิ่งที่ทำอยู่อย่างเงี้ยทางทาง โอ อาร์ และทางตำรวจเนี่ยเอาจริงนะครับ คือถ้าเลิกได้ก็เลิกนะครับต้องเรียนว่าฝากพี่น้องสื่อมวลชนไปบอกด้วยบอกว่าอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายทำอะไรที่มันไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อทั้ง ทั้งผู้บริโภคนะครับแล้วก็ไอ้ผู้ประกอบการก็จะถูกตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับ ก็ต้องต้องฝากเรียนไปด้วยนะครับ
แล้วเราจะมีวิธีการดูยังไงคะในเมื่อแบบว่าประชาชนทั่วไปก็อาจจะดูไม่ออกอะค่ะ
ครับ ขออนุญาตนะครับคือดูง่ายๆนะครับต้องเรียนจริงว่า ถังก๊าซนะครับภายใต้แบรนด์ของ ก๊าซหุงต้มภายใต้แบรนด์ของปตทเนี่ยเราจะเห็นอย่างชัดนะครับดูของแท้คือได้โดยสังเกตจากซีลทองนะครับซึ่งมี คิว อาร์ ที่มีรหัสสิบหลักอยู่ด้านล่างของแล้วมี คิว อาร์ code นะครับวันนี้ก็ จะเห็นได้ชัดนะครับจากจากถังบรรจุที่แท้ของของของปตทที่แสดงอยู่นะครับในหน้าจอนะครับ อันนี้เห็นได้ชัดครับผม
แล้วแล้วเขาไปปลอมของยี่ห้ออื่นนี่หมายถึงว่ามันจะอันตรายใช่ไหมคะ
แน่นอนครับต้องเรียนจริงว่า ถังแก๊สเนี่ยซึ่ง แอล พี จี เนี่ยมันมี pressure ค่อนข้างสูงแรงดันสูงถ้าท่าน ลงลงที่บรรจุหรือว่าลงที่ไปผลิตถังที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยแน่นอนมันเกิดระเบิดได้แน่นอนนะครับแล้วก็ ระเบิดทั้งในช่วงของการขนส่งลองคิดดูนะครับว่า เวลาขนส่งก๊าซเนี่ยไม่ได้ขนส่งแค่ แค่หนึ่งใบนะครับอาจจะขนส่งไปเป็นรถบรรทุกเป็นร้อยใบขึ้นมาเนี่ยมันสามารถระเบิดได้แล้วก็ศักยภาพในการที่ทำลายเยอะมากเพราะฉะนั้นต้อง มองมองว่าเป็นเรื่องมองข้ามไม่ได้นะฮะเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ ถังแก๊สเนี่ยมันมีปริมาณที่เหล็กนี่มีความหนาตามได้มาตรฐานถ้าสมมติตกไปหรือว่าอุบัติเหตุหล่นลงไปเนี่ยกระแทกขึ้นมาสามารถระเบิดได้ทันทีนั่นหมายถึงว่ามันเกิดมันเกิดประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนรวมทั้งความปลอดภัยครับผมครับ
แล้วแล้วถ้าเราไปตรวจสอบแล้วทีนี้ถังแก๊สที่บ้านมันเป็นลักษณะแบบปลอมอย่างนี้เราเบื้องต้นเราจะทำยังไงคะ
ครับก็ต้องแจ้งมานะครับแจ้งมาเรามีช่องทางนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เป็นคนบอกนะครับเรามีช่องทางในการแจ้งนะครับอีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะเรียนเมื่อกี้อาจจะไม่ได้พูดก็คือ อีกกรณีหนึ่งในการทำพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องนะครับเอาถังเอาถังนะฮะถังก๊าซกันนะครับของแบรนด์ใดก็ตามเนี่ยไปแอบบรรจุนะครับที่ที่ที่ปั๊มแก๊ส ตรงนี้นี่ไม่ได้เลยนะฮะคือมันคือความปลอดภัยแล้วก็มันไม่ใช่เป็นโรงบรรจุ ถังแก๊สต้องบรรจุที่โรงบรรจุแก๊สเท่านั้นที่ได้มาตรฐานของปตท.ได้รับมาตรฐานของหน่วยงานราชการมอก.ต่างๆนะฮะไปบรรจุนั่นแหละอันตรายเพราะว่ามันไม่มีไม่มีมาตรวัดแล้วก็วิธีการบรรจุก็ไม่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 เป็นไปตามมาตรฐานเพราะว่าการบรรจุถังแก๊สควรบรรจุในโรงบรรจุเท่านั้นนี่ไปบรรจุที่ปั๊มแก๊สที่มีทั่วไปตามท้องถนนอันนี้ไม่ได้นะครับครับผม
ต้มเนี่ยค่ะที่ไม่ผ่านการตรวจของสมออะค่ะ แล้วก็ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันเริ่มระบาดได้อย่างไรอะคะ
ก็ต้องเรียนจริงว่าในการดำเนินธุรกิจก็มีผู้ประกอบธุรกิจที่ดีแล้วก็อาจจะคนที่มองในเชิงของหาโอกาสในการได้ส่วนต่างของธุรกิจอันนี้ก็ต้องเรียนจริงว่าเป็นคือพฤติกรรมของของของผู้ประกอบการนะฮะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราก็อย่างที่ท่านผู้บัญชาการบอกว่ามันมีอีกหลายจุดนะครับที่เราพบแล้วเราพอทราบเบาะแสแต่เรายังไม่อยากเข้าไปดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือการปรามนะครับขอให้ทุกท่านที่ฟังอยู่รวมทั้งผู้ประกอบการที่ไม่เป็นปฏิบัติตามกฎหมายนะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็ก็ต้องนำเรียนว่าจะต้องถูกจับกุมอย่างแน่นอนถ้าถ้าไม่เลิกนะครับต้องขออนุญาตครับผม
โดยปกติแล้วถังแก๊สที่หมดอายุเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีการแบบเหมือนนำส่งคืนหรือว่าไปแลกเป็นถังใหม่มาไหมคะทำไมมันถึงแบบมีระบาดเยอะขนาดนี้อะคะ
ครับเชิญพิชาติฮะ
ครับขออนุญาตครับคือถังแก๊สของปตทเราเนี่ยนะครับเราจะมีกระบวนการในการตรวจสอบวันหมดอายุนะครับและเราก็จะมีเราผมว่าเราถือว่าเราเป็นแบรนด์ใหญ่ที่มีโรงซ่อมอยู่ทั่วประเทศห้าแห่งนะครับฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเมื่อใช้ถังแก๊สปตทและผ่านร้านค้าเรานะครับเรามีร้านค้ามาตรฐานอยู่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศผมให้ความมั่นใจว่าถ้าเกิดผ่านร้านค้าของเราจะมีความมั่นใจเรื่องของถังที่มาตรฐานและเรามีการตรวจสอบเรื่องความหมดอายุและรวมถึงมีการซ่อมบำรุงตลอดเวลานะครับฉะนั้นขอย้ำครับว่าวันนี้ถ้าหากท่านซื้ออยู่กับผ่านร้านของปตทเราเองเนี่ยเราให้ความมั่นใจว่าเป็นถังที่รับการดูแลนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับและก็ปริมาณที่ครอบคลุมที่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 มีน้ำหนักที่ยุติธรรมครับผม
ครับพี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นของประเด็นเคสนี้เพิ่มเติมไหมครับ
อยากทราบว่าเขาเอ่อแอบบรรจุมานานหรือยังอะคะโรงงานแห่งเนี้ยค่ะ
เท่าที่ทราบนะครับก็ต้องเรียนจริงว่าคงดำเนินการสักพักหนึ่งนะฮะในเรื่องของเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ไม่ไม่ทราบจริงๆแต่ก็ต้องเรียนจริงว่าตอนนี้ก็มีกันมากขึ้นนะครับและกระจายทั่วประเทศตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องต้องทำต้องเลยต้องมานำเรียนนะฮะแล้วก็ ทำงานร่วมกับ ซี ไอ บี ซึ่งซึ่งก็เกิดวันนี้ในการแถลงข่าวครับผมครับ
ครับผมขออนุญาตเสริมพี่บอยนะครับพอดีเมื่อกี้ท่านดูในรูปภาพนะครับท่านจะเห็นว่าถังเนี่ยมีหลายสีเลยหมายถึงว่าเขาทำหลายแบรนด์เลยนะแต่ด้วยจากแบรนด์ของเราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเขาเลยโฟกัสนะครับรวมถึงการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเรียนว่า เราป้องกันการที่จะอัดข้ามแบรนด์เพื่ออะไรครับวันนี้คุณภาพของแก๊สนะครับมีความแตกต่างกัน มั่นใจว่าแก๊สของเราเนี่ยมีคุณภาพสูงเรื่องของความร้อนต่างๆเขาก็เลยใช้แบรนด์เราจำนวนเยอะหน่อยครับแต่ว่าสังเกตว่าจะมีหลายๆหลายๆแบรนด์ที่โดนโดนเหมือนกันนะแต่ว่าเรียนว่าของเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้นำในการดำเนินการทำทำเรื่องของคุณภาพสูงเนี่ยเขาจะโฟกัสเรื่องของปตท.ฉะนั้นวันนี้นะครับเมื่อมีการดำเนินการดังกล่าวแล้วผมมั่นใจว่านะครับถ้าท่านยังใช้บริการจากร้าน หนึ่งพันสองร้อย แห่งของเราเนี่ยท่านจะรับแก๊สที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยยังดีอยู่เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ผู้จัดการฝ่ายนะครับที่ดูแลนะครับช่วยแจ้งในเรื่องของช่องทางในการที่จะ ให้ให้ผู้บริโภคเมื่อเจอถังที่ที่ไม่ไม่ได้มาตรฐานรวมรวมทั้งเจอเบาะแสต่างๆจะ ชี้แจงเชิญนะครับ
ขออนุญาตครับก็อย่างที่ท่าน ซี อี โอ ได้เรียนนะครับว่าถ้าเกิดว่าทางผู้บริโภคนะครับมีข้อสงสัยว่าจะถังปลอมอะไรหรือเปล่าเนี่ยสามารถจะแจ้งที่ช่องทางของ โอ อาร์ ได้นะครับก็คือ หนึ่งสามหกห้า นะครับหรือทางของหน่วยงานของ ซี ไอ บี นะครับเพื่อที่จะประสานงานในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ในส่วนของ ถังนะครับเรามีตัวแทนที่เป็นโรงบรรจุและร้านค้าทั่วประเทศนะครับก็สามารถที่จะเมื่อเวลาท่านผู้บริโภคนะครับใช้ถังก๊าซหมดนะครับก็สามารถเนี่ยนำถังเนี่ยกลับมาเติมหรือมาบรรจุที่ตัวแทนที่ถูกต้องอย่างที่พี่สุชาติได้เรียนนะครับพอเวลานำถังมาที่เราเนี่ยนะฮะในตามมอกเนี่ยเขาจะระบุไว้ว่าเราจะต้องถ้าครบอายุแล้วนะครับถ้าครบอายุแล้วเนี่ยจะต้องมาทำการตรวจสอบและทดสอบการตรวจสอบและทดสอบเนี่ยทำอย่างไรบ้างก็คือมาเทสความดันแล้วก็เทสตัววาล์วนะครับอย่างที่ทางผู้บริหารได้เรียนไปนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือตัววาล์วของถังก๊าซนะครับเราจะต้องมีการทดสอบการทำงานของวาล์วด้วยนะครับถ้า พี่ๆสื่อมวลชนได้เห็นนะครับว่าถังเนี่ยเป็นถังเหล็กเหมือนกันก็จริงนะครับแต่มันอาจจะไม่เหนียวเหมือนถังที่ได้ตามมอกนะครับมันอาจจะใช้วาล์วที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าชิ้นงานที่ทางพี่ๆตำรวจไปเจอเนี่ยนะฮะจะมีการใช้วาล์วปลอมด้วยซึ่ง ก็จะเป็นมอกอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งมันจะรั่วง่ายหรือแตกหักได้ง่ายนะครับเวลาที่เข้ามาที่โรงงานของเราเนี่ยเราจะทำการเทสวาล์วด้วยนะครับก่อนที่จะนำกลับไปบรรจุใหม่ให้กับทางผู้บริโภคครับ
ครับก็ขอขอบคุณ
อย่างที่บ้านคือแบบว่าเหมือนว่าเปลี่ยนถังใหม่มาไม่ถึงเดือนเลยไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแต่หมดไวอย่างเงี้ยค่ะตั้งข้อสังเกตได้ไหมคะว่าเป็นถังปลอม
ในเบื้องต้นอย่างที่ทางผู้บริหารได้เรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการบรรจุเต็มน้ำหนักนะครับอาจจะเป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับในการที่ต้อง ดูน้ำหนักข้างถังนะครับอย่างเช่น ทางท่านรองโสพลได้เรียนนะครับว่าถังที่เราไปพบเนี่ยเขามีอัดบรรจุไม่เต็มนะครับถึงครึ่งกิโลนะครับถังสี่กิโลเนี่ยอัดบรรจุไม่เต็มครึ่งกิโลก็ ค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะครับผม
ก็ต้องเรียนจริงนะฮะในผู้บริโภคผู้บริโภคผมขอ ขอให้ท่านลองกลับไปดูที่ที่บ้านนะครับว่าคือของแท้เนี่ยนะครับสังเกตได้จากซีลทองนะครับ คิว อาร์ ที่มีรหัสสิบหลักนะครับอยู่ด้านล่างของ คิว อาร์ code นะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวในทีวีอาจจะ แสดงในในช่วงของการ สื่อความนะครับซึ่งตรงนี้มันดูดูได้ง่ายนะครับของปลอมเนี่ยแน่นอนว่ามีโอกาสนะครับเอาถังของเราไปอัด ในโรงบรรจุที่ไม่ได้เป็นของของกลุ่มปตทเนี่ยของปตทเนี่ยมันจะไม่เต็มถังนะครับอันนี้ก็ต้องต้องเรียนจริงว่าอาจจะเกิดพวก คนที่ ใช้ช่องทางในเรื่องของโอกาสพวกนี้ไปไปฉ้อโกงประชาชนได้นะครับครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าทางทั้งทาง โอ อาร์ และทางสอบสวนกลางอาจจะทำขึ้นใน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเราจะขึ้นในเว็บไซต์หรือในโซเชียลมีเดียของเรานะครับในเรื่องของการตรวจสอบ ถังวิธีการตรวจสอบถังที่เป็นของแท้นะครับหรือวิธีการตรวจสอบน้ำหนักของแก๊สที่ที่เราไปบริโภคนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต่างคนต่างทำซึ่งเป็นช่องทางให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาเข้ามาดูได้นะครับก็อาจจะเป็นอย่างเช่น Facebook ซี ไอ บี หรือว่าเป็น Facebook ของ ของ โอ อาร์ หรือช่องทางอื่นๆในในโซเชียลมีเดียนะครับ ครับอีกอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมนะครับก็คือนอกจากถังปลอมถังไม่มีมอกหรือจะมีที่เจออยู่เยอะก็จะเป็นเอาถังของปตทเนี่ย ไปเติมแก๊สของบริษัทอื่น แล้วก็ไปขายพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความผิดตาม กฎหมายนะครับเป็นพรบควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็ต้องต้องฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่าใครที่ทำอยู่ก็ ก็ขอให้เลิกซะนะครับถ้าเกิดไม่เลิกก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะไปตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ครับขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาและผู้บริหารจากทาง โอ อาร์ ครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวในเคสแรกนะครับลำดับต่อ ลำดับต่อไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาและทาง โอ อาร์ ครับตรวจดูของกลางที่ตรวจยึดได้จากการตรวจยึดในครั้งนี้ครับแล้วก็จะมีการเตือนภัยให้ประชาชนได้รับทราบนะครับถึงวิธีการสังเกตก๊าซนะครับของปตท.ว่าของจริงของปลอมแตกต่างกันยังไงโดยคุณสมเกียรตินะครับสิริไพบูลย์ทรัพย์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดก๊าซหุงต้ม โอ อาร์ ครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆสื่อทางด้านซ้ายมือครับ
ขออนุญาตนะครับก็อย่างอย่างที่ท่าน ซี อี โอ ได้เรียนไว้นะครับว่าตัวการสังเกตถังก๊าซจริงๆของปตท.เนี่ยนะฮะก็ให้ดูที่ซีลของเรานะครับในตัวซีลของเราเนี่ยจะมี คิว อาร์ code นะครับแล้วก็จะมีรหัสด้านล่างนะครับซึ่งจะยืนยันได้ว่าถังก๊าซตัวนี้เนี่ยบรรจุที่ที่ปตท.นะครับแล้วก็ผ่านขั้นตอนมาตรฐานหกขั้นตอนมานะครับก็คือตรวจสอบในเรื่องของน้ำหนักตรวจสอบในเรื่องของอายุการใช้งานของถังก๊าซนะครับผมก็ให้ดูที่ที่ซีลนะครับและส่วนสำคัญเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโกร่งหูถังนะครับเราเรียกโกร่งหูถังแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ โอ อาร์ เราชัดเจนนะครับขออนุญาตกลับด้านด้านหลังของถังให้พี่ๆดูนิดนึงนะครับ อย่างที่อย่างที่ท่านผู้บัญชาการและก็พี่บอยได้ได้นำเรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เราเน้นย้ำ สำคัญที่สุดก็คือความซื่อตรงกับผู้บริโภคนะฮะก็คือว่าตัวของถังก๊าซทุกยี่ห้อที่ขายในบ้านเรานะครับจะต้องมีน้ำหนักถังเปล่าน้ำหนักการบรรจุแล้วน้ำหนักถังรวมนะครับก็คือสามารถที่จะเช็คน้ำหนักรวมได้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทางมก.นะครับได้ทางกฎหมายของกรมธุรกิจพลังงานได้เรียนไว้นะครับว่าถังหมดอายุเมื่อไหร่จะต้องนำถังก๊าซลูกนี้เนี่ยไปตรวจสอบและทดสอบตามมาตรฐานนะครับก่อนจะนำกลับมาใช้งานให้กับผู้บริโภคการที่เราต้องนำเข้ามาตรวจสอบและทดสอบที่โรงงานได้มาตรฐานของเราเนี่ยเนื่องจากว่าตัวถังก๊าซเนี่ยจะต้องทนความดันอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเราจะต้องถอดวาล์วขออนุญาตครับเราจะต้องถอดวาล์ว ตัวด้านบนเนี่ยนะครับเพื่อมาทดสอบและตรวจสอบ เขานะครับว่าเขาสามารถที่จะปิดเปิดได้ถูกต้องไหมไม่มีการรั่วไหลเกิดขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่ทางพี่บอยได้เรียนนะครับว่าตัววาล์วเนี่ยจะต้อง test ความดันระบายไอด้วยนะครับเพราะว่าถังก๊าซที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเกิดว่าตัว safety เนี่ยไม่ทำงานมันจะเกิดการแตกหรือระเบิดได้นะครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนของถังนะครับ เราจะมีเช็คล็อกวาล์วนะครับตัวนี้สำคัญยังไงอย่างที่พี่บอยได้เรียนนะครับเวลาที่รถไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยถ้าเกิดวาล์วด้านบนมันคลาย นะครับมันมันจะมีตัวตัวเช็คล็อกด้านละด้านในนะครับเพื่อจะตัดก๊าซไม่ให้ก๊าซรั่วไหลออกมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เริ่มเป็นที่แรกนะครับ ครับผม ครับส่วนถังปลอมนะครับอย่างที่เรียนนะฮะที่ทาง ซี อี โอ ท่านได้เรียนไว้นะครับให้สังเกตง่ายๆนะครับที่ตัวซีลเขา นะครับเขาจะ เลียนแบบแต่สีนะครับแต่ไม่มี ไม่มี คิว อาร์ code นะครับและตัวของสีถังก็ จะค่อนข้างแตกต่างนะครับแล้วก็ในตัวของ น้ำหนักบรรจุนะครับเขา เขาก็จะจะปลอมน้ำหนักบรรจุนะครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยผู้บริโภคก็สามารถจะสังเกตได้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยให้ดูที่ซีลทองเป็นหลักนะครับผม ครับ ครับ ครับอย่าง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 ที่ตัวถังนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ตัวถังเนี่ย ที่ทางท่านผู้บริหารได้เรียนนะครับว่าเวลาที่ถังครบวาระแล้วเนี่ยจะต้องมาทดสอบตรวจสอบเนี่ยเขาจะมีการตี นะครับตีการทดสอบตรวจสอบที่ที่หูถังนะครับอย่างตัวถังปลอมนี่มันจะไม่มีเลย นะครับหรืออีกเคสหนึ่งที่เราเจอก็คือ น้ำหนักพวกด้านล่างถ้าเวลาเขาปลอมเนี่ยเขาเขาจะไม่ใส่เลยครับผม ห้าปีครับผมอายุอายุการครบวาระครับเราจะเรียกอายุกัน ตรวจสอบและทดสอบนะครับ แล้วทุกครั้งที่เข้าที่โรงงานเรานะครับหลังจากเราทดสอบความดันทำสีแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องถอดวาล์ว นะครับมาทดสอบไปด้วย ก็อย่างที่ทางผู้บริหารได้เรียนนะครับให้ดูวันหมดอายุนะครับพอเวลาที่ผู้บริโภคเนี่ยใช้งานถังครบแล้วนะหมดก๊าซหมดแล้วนะครับก็ให้มาที่ร้านค้าตัวแทนของเรานะครับและร้านค้าตัวแทนกับโรงบรรจุของเราเนี่ยก็จะนำส่งถังเข้าที่โรงซ่อม บำรุงของเรานะครับเพื่อทดสอบให้กลับไปใช้งานครับผม ร้านค้าตัวแทนของเราเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศนะครับและโรงบรรจุอีกเกือบสองร้อยแห่งทั่วประเทศนะครับผม อย่างอย่างที่ท่านผู้บัญชาการได้เรียนนะครับว่าพอเวลาถังที่เขาปลอมเนี่ยเขาจะ เติมน้ำหนักไม่เต็มด้วยนะครับอย่างเช่น สี่กิโลเนี่ยนะฮะเขาขาดไปครึ่งกิโล นะครับเหมือนที่น้องๆได้ถามมาว่าทำไมก๊าซหมดเร็ว รา ราคาจะต่ำนะครับจะต่ำกว่าครับผม
ต่ำกว่าเท่าไหร่ราคาจริงเท่าไหร่ราคาที่ขาย
เป็นหลักสิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทเลยครับครับ
ราคาเต็มเท่าไหร่
ถ้าอย่างกรุงเทพและปริมณฑลสี่ร้อยยี่สิบสามบาทครับท่านครับ ก็จะประมาณสัก สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสิบบาทได้ครับนี่ไม่รวม ประมาณถูกกว่าสิบยี่สิบบาทครับท่านครับ อ๋อครับก็ อย่างอย่างที่ทางท่าน ท่านรองโสพลได้เรียนนะครับว่า โรงงานที่ขอนแก่นเนี่ย ต้องขอบคุณทาง ซี เอ บี ด้วยนะครับเราจะเจอถังปลอมนะครับมีตั้งแต่สี่กิโลนะครับขอขออนุญาตครับ ที่เขาที่เขาเตรียมขึ้นถังเลย นะครับ ครับขออนุญาตครับ แล้วก็เป็นถังถังอันนี้เป็นถังขนาดสิบห้ากิโลที่ที่ทางทีม ซี ไอ บี ได้ไปตรวจเจอนะครับ นะครับเป็นเป็นสี่กิโลแล้วก็ตัวตัวที่เขาปลอมขอขออนุญาตนะครับเขาก็จะมีการ การปลอมการปลอมตัวตัวมอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทางพี่ๆอาจจะได้ภาพด้วยนะครับก็คือเขาปลอมตัวมอกแล้วก็ปลอมตัวผู้ทดสอบและตรวจสอบด้วยครับผมซึ่งจริงๆแล้วถังก๊าซเนี่ยตามตามกฎหมายครับผมตามกฎหมายเนี่ยจะเป็นจะเป็นม จะเป็นมอกบังคับครับผม เพราะเพราะว่าถ้า ตัวนี้ครับท่าน ตัวนี้ตัวมอก ครับก็ขอให้ทางผู้บริโภคนะครับได้ไป ซื้อก๊าซจากตัวแทนที่ถูกต้องนะครับผม
คือ ถังปลอมตัวถังที่ต้องยอมรับว่า คือคือแน่นอนเหล็กนะครับก็อาจจะใกล้เคียงกันแต่วิธีการเชื่อมนะฮะวิธีการที่จะได้รับมาตรฐานเนี่ยต้องบอกจริงที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยจะเห็นในการที่จะต้องเอา ถังส่วนบนกับส่วนส่วนล่างเนี่ยมาเชื่อมกัน วิธีการเชื่อมเนี่ยพอถ้าไม่ได้ ความเหนียวของเหล็ก หรือว่าไม่ได้การเชื่อมที่ดีตามมาตรฐานนะครับ ก็อาจจะเกิดระเบิดได้ เพราะว่าของพวกนี้เป็นการเคลื่อนไหวนะครับ ยกหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุตกลงมา หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยกระแทกกันระหว่างเดินทางเนี่ย <coughs> บอกได้เลยว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิด โศกนาฏกรรมได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ถังเดียวเวลาขนส่งมันเป็นร้อยร้อยถังนะฮะนะครับโอเคครับ
คำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวในเคสที่หนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปครับจะเป็นการแถลงในส่วนของตำรวจสอบสวนกลาง ซี บี โดยบกปทนะครับปราบปราม